유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครัวตามใจคุณสาอีกแล้วนะคะ ครัวตามใจคุณสาจะมานำเสนอเมนูขนมนะคะ วันนี้นั่นก็คือเค้กชิฟฟ่อนไส้มะพร้าวอ่อนค่ะ เนื้อเค้กนิ่มๆ และหอมหวานกลมกล่อมจากไส้มะพร้าวอ่อนค่ะ มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของไส้มะพร้าวอ่อนกันค่ะ ส่วนผสมก็จะเริ่มจากเนื้อมะพร้าวนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนเราจะขูดเป็นชิ้นนะคะ ขนาดก็ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักแบ่งใส่ถ้วยนะคะ เป็น2ถ้วย ถ้วยละ30กรัมค่ะ ตามด้วยกะทิ 20 กรัมนะคะ แป้งข้าวโพด 12 กรัม น้ำตาลทราย 30 กรัมค่ะ นมรสจืด 20 กรัม น้ำมะพร้าว 20 กรัมนะคะ เนยสด 10 กรัม และเกลือเล็กน้อยนะคะ
내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니
เรามาเริ่มทำไส้มะพร้าวกันนะคะ เริ่มจากนำกะทินะคะ ใส่ในโถปั่นค่ะ ตามด้วยนมสด น้ำมะพร้าว น้ำตาลทรายนะคะ เกลือป่น
결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어.
สุดท้ายนะคะก็เป็นเนื้อมะพร้าวค่ะ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมที่เราใส่ในโถปั่นมาปั่นนะคะ ปั่นตามความชอบเลยค่ะ ละเอียดก็ได้หรือว่าพอหยาบนิดๆก็ได้ค่ะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็จะมาเทใส่กระทะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ คนให้แป้งข้าวโพดละลายค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟด้วยไฟอ่อนค่ะ แล้วก็กวนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ
다신 사랑할 수 없을 것 같아.
พอคนส่วนผสมเริ่มหนืดเล็กน้อย เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던
ความเหนียวของไส้มะพร้าวเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อคลายความร้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เนยสดลงไปนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จนกว่าเนยสดจะละลายทั้งหมดนะคะ
왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다
ไส้มะพร้าวอ่อนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ
사랑한다는 말로도
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของเนื้อเค้กกันค่ะ เป็นส่วนผสมของไข่แดงนะคะ ส่วนผสมก็จะมีไข่แดง 3 ฟองค่ะ แป้งพัดโบก 80 กรัม น้ำตาลทราย 45 กรัม นมรสจืด 80 กรัม น้ำมันถั่วเหลือง 40 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา และกลิ่นวานิลานะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำส่วนของเนื้อเค้กกันค่ะ เริ่มจากนำไข่แดงใส่อ่างผสมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ และเกลือค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตีจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ
내 마음 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘길 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴
ตีไข่แดงกับน้ำตาลทรายไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ น้ำตาลทรายเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็จะเติมนมสดลงไปค่ะ
다신 사랑할 수 없을 것 같아.
คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
왜 이렇게 된 건지 시간이 지날수록 네가 보고 싶어. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분
คนส่วนผสมได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำมันพืชลงไปค่ะ
너와의 여행을 생각했었는데
แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันค่ะ
네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며. 근데 왜 이런
พอคนส่วนผสมเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งกับผงฟูมาร่อนใส่ลงไปในส่วนของไข่แดงค่ะ
왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아.
พอร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ
내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게
คนส่วนผสมไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเนื้อแป้งจะเนียน
것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로
เนื้อแป้งเริ่มเนียนแล้วนะคะ เราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ
난 모르겠어. 어쩌다 너와 나
พอคนได้สักพักหนึ่งนะคะ ใช้ไม้พายปาดด้านข้างค่ะ ปาดรอบข้างๆของอ่างผสมนะคะ
이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
แล้วก็คนให้เข้ากันให้ทั่วค่ะ
말은 해줘야 하는데 내 맘
ส่วนผสมของไข่แดงก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะพักไว้ก่อนค่ะ
모든 게 오해야. 내 얘기를
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมที่2กันค่ะ เป็นส่วนผสมของไข่ขาวนะคะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ขาว3ฟอง น้ำตาลทราย 45 กรัมค่ะ และครีมออฟทาท่าเล็กน้อยนะคะ เราจะมาเริ่มตีไข่ขาวกันนะคะ เริ่มจากนำไข่ขาวใส่อ่างผสมค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีไข่ขาวค่ะ ใช้ความเร็วสูงสุดนะคะ พอไข่ขาวเริ่มเป็นฟองเล็กน้อยเราก็จะใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ
이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
ตีไข่ขาวตั้งยอดอ่อนเล็กน้อยนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สำหรับน้ำตาลทรายเราจะแบ่งใส่เป็น3ครั้งนะคะ แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆค่ะ
한밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분
พอตีไปได้สักพักหนึ่งเราก็จะใส่น้ำตาลทรายไปอีกค่ะ
너와의 여행을 생각했었는데
แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ
좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지.
พอตีกะว่าน้ำตาลทรายเริ่มละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายที่เหลือลงไปค่ะ
생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지
แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ
왜 이렇게 끝난
พอตีได้สักพักหนึ่งเราก็จะลดความเร็วเป็นความเร็วต่ำนะคะ ไข่ขาวของเราก็ตีได้ที่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมของไข่ขาวมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะ โดยจะแบ่งใส่นะคะ แบ่งใส่เป็น3ครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็ตะล่อมส่วนผสมของไข่ขาวให้เข้ากับส่วนผสมของไข่แดงค่ะ
상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아.
พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมของไข่ขาวแบ่งมาใส่ส่วนผสมของไข่แดงอีกค่ะ
갈라섰게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어.
แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ
어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
พอตะล่อมเริ่มเข้ากันหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมของไข่ขาวที่เหลือทั้งหมดใส่เข้าไปในส่วนผสมของไข่แดงค่ะ
모든 게 오해야.
หลังจากนั้นก็ตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ ระหว่างที่เราผสมส่วนผสมของไข่แดงและไข่ขาวเข้ากันนะคะ เราก็จะวอร์มเตาอบไว้ค่ะ ใช้ไฟ 175 องศา ไฟบนล่างนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมของเนื้อเค้กเราได้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายปาดด้านข้างค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ
왜 이렇게 된 건지 시간이 지날수록 네가 보고 싶어.
หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมพิมพ์ค่ะ ตักเนื้อเค้กใส่ในถ้วยพิมพ์นะคะ ตักใส่ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며. 근데 왜
หลังจากที่เราใส่เนื้อเค้กลงไปในพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักไส้มะพร้าวใส่ตรงกลางของพิมพ์ค่ะ
왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아.
พอเราตักไส้ใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อเค้กปิดไส้มะพร้าวค่ะ
너에게 상처를 줬으니
ตักเนื้อเค้กใส่ 3/4 ของพิมพ์นะคะ
너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라섰게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를
ก่อนอบเราจะกระแทกพิมพ์ก่อนค่ะ เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ
어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
นำเข้าอบกันได้เลยค่ะ ใช้ไฟ 175 องศานะคะ ไฟบนล่าง พออบได้ประมาณ 15 นาทีนะคะ เนื้อเค้กเริ่มฟูขึ้นแล้วค่ะ
바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파
เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เค้กของเราเริ่มเหลืองแล้วก็สุกแล้วค่ะ เราจะนำเค้กออกจากเตาอบนะคะ
사랑할 수 없을 것 같아. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게
เมื่อเราเอาเค้กออกจากเตานะคะ เราจะทำการกระแทกตัวเค้กก่อนค่ะ เพื่อให้ตัวเค้กเซ็ตตัวนะคะ เนื้อเค้กจะได้ไม่ยุบค่ะ
다 신 사랑할 수 없을 것 같아.
เค้กชิฟฟ่อนไส้มะพร้าวอ่อนของครัวตามใจคุณสาก็เสร็จแล้วนะคะ เนื้อนิ่มแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의
ลองมาตัดเนื้อเค้กดูนะคะ
네
เนื้อนิ่มมากๆค่ะ
네가
และก็น่าทานมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมะพร้าวด้วยค่ะ
준비했겠지. 기뻐할 너
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้กับครัวตามใจคุณสาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
왜 이렇